ทหารกองกำลังผาเมืองปะทะกับกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดพื้นที่ชายแดนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายสามารถยึดยาบ้าเป็นของกลางจำนวน 600,000 เม็ดได้ครับ ยาบ้าจำนวน 600,000 เม็ดเป็นของกลางที่เจ้าหน้าที่ยึดได้หลังจากทหารหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากกองกำลังผาเมืองปะทะกับกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดบริเวณชายแดนบ้านสันนาตำบลเกาะช้างอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ได้จัดกำลังออกลาดตระเวนไปพบกลุ่มบุคคลต้องสงสัยสะพายเป้ประมาณ 8-10 คนอยู่บริเวณแนวชายแดนเจ้าหน้าที่จึงได้แสดงตัวเพื่อขอทำการตรวจค้นแต่กลุ่มบุคคลดังกล่าวได้ใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิดยิงใส่เจ้าหน้าที่จึงเกิดการปะทะกันประมาณ 5 นาทีก่อนที่กลุ่มคนดังกล่าวจะล่าถอยไปจากนั้นก็ได้จัดกำลังเพิ่มเติมจำนวน 2 ชุดปฏิบัติการวางกำลังเข้าคุมพื้นที่เกิดเหตุไว้และไปตรวจสอบเช้าวันนี้เจ้าหน้าที่ไปพบยาบ้าจำนวน 600,000 เม็ดในที่เกิดเหตุทำการตรวจยึดและก็ส่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เกาะช้างดำเนินการตามกฎหมายต่อไป พลตรีกิดากรจันทราผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดกองกำลังผาเมืองระบุว่ากลุ่มผู้ค้ายาเสพติดยังคงมีความพยายามในการลักลอบนำยาเสพติดเข้ามาฝั่งไทยอย่างต่อเนื่องจึงได้มีการสั่งการให้หน่วยงานในพื้นที่เพิ่มความเข้มงวดในการสกัดกั้นและปราบปรามครับ
เฝ้าตรวจ